วันนี้เรามาชมฟาร์มกบกันนะครับ นี่กบ ซื้อมาได้5 วันแล้ว ถ้า ครบ1 สัปดาห์เราก็จะเอาไปกินแล้วนะครับ เอาไปทำอาหาร ลองไปดูใกล้ๆเลยไหม
ลงด้วยเหรอ
ลงดิ
ระวังตกนะ
คุณผู้ชมมองไม่เห็นนะ
เดี๋ยวผู้ชมมองไม่เห็นเหรอ
ใช่
ห้ามเหยียบเปียกๆเหยียบแห้ง
ไหม มาทีมงานลงได้ไหม
ๆโอ้ นะขอดูกบหน่อย
ทีมงานก็ระวังตกนะ อันนี้คืออันที่สองอ่ะอันแรกมันพังไปแล้ว นี่มันมีรอยอยู่
อ๋อเว้ยมีหลายตัวเลยเนี่ยกบอ่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหม ใช่
โอ้ย
น่าจะ10 20ตัวได้
ดูมันมากินอาหารเนี่ย
ทุกคนลองหันหลังไปดูดิ ทุกคนหันหลัง หันหลัง